Composite Machining Test Piece by จิงเตียว ชิ้นทดสอบการตัดเฉือนวัสดุคอมโพสิต การกัดขึ้นรูปชิ้นงานที่มีหลายคุณสมบัติด้วยการจับยึดเพียงครั้งเดียว การเจียระไนผิวทรงกระบอกด้านในและด้านนอก การคว้านด้วยหัวคว้านขนาด หกสิบสี่ มิลลิเมตร การเจาะผิวโค้งด้วยดอกสว่านปลายแบน ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง สิบเอ็ด มิลลิเมตร การกัดร่องด้วยใบเลื่อยขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง เก้าสิบ มิลลิเมตร หนา หนึ่ง มิลลิเมตร การเจียนผิวรูในและผิวกรวยวงกลมด้านนอกให้มีค่า R น้อยกว่า ศูนย์จุดสาม ไมโครเมตร ควบคุมความตั้งฉากของรูให้ไม่เกิน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มิลลิเมตร สนใจสินค้าสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ GFRT Machinery.